7 กุมภา
เอาละครับปิดท้ายด้วย สาระน่ารู้จากปตท.
ค่ะบริษัทอินโนบิกเอเชียจำกัดนะคะไปจับมือกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะและก็คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะในการพัฒนาโภชนาการทางการแพทย์หรืออาหารสำหรับผู้ป่วยนะคะมีการคิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญโดยจะแบ่งอาหารตามกลุ่มอายุเพศวัยต่างๆและด้านโภชนาการและล่าสุดนะเขาออกมาอีก2ผลิตภัณฑ์ใหม่อยากรู้ใช่ไหมคะว่ามันผลิตภัณฑ์ตัวไหนอย่างไรก็ไปดูจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
บริษัทอินโนบิกเอเชียจำกัด จับมือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว และคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประกาศความสำเร็จการทำงานภายใต้แนวคิด Open Innovation Platform หรือการดำเนินธุรกิจแบบเปิดรับและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และนวัตกรรมร่วมกัน โดยนำงานวิจัยทางด้านสุขภาพและเทคโนโลยีสุขภาพมาต่อยอด พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดเชิงพาณิชย์ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้บริโภค สร้างมูลค่าเพิ่มและความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระดับสากล และวันนี้ได้ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญ เปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่เป็นครั้งแรกถึง 2 ผลิตภัณฑ์ โดยผลิตภัณฑ์แรกร่วมมือดำเนินงานกับคณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดตัว Innobic Pro Beta Glucan Plus ที่นำประโยชน์จากเบต้ากลูแคนพลัสด้วยโพรโพลิส ซัลโฟราเฟนในผงบรอกโคลี วิตามิน D3 วิตามินซี และเควอซิติน และผลิตภัณฑ์ Innobic Probiotic GD ที่ได้ดำเนินการร่วมกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย คัดเลือกเชื้อโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทย ที่พัฒนาโดยนักวิจัยไทยครั้งแรก เพื่อให้เหมาะกับคนไทย
อินโนบิกเนี่ยเป็นการที่ไปคุยว่าจริงๆแล้วมันมี อินโนเวชันอะไรที่น่าจะสามารถที่จะ ตอบรับกับตลาด แล้วก็สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภค สอดคล้องกับสถานการณ์นะครับ สิ่งที่เราทำหน้าที่ก็คือว่าเราก็นำงานวิจัยมาผสมผสานกัน แล้วก็ให้อาจารย์วิจัยต่อมีการพัฒนาต่อเนื่อง ล่าสุดก็มีการจดอนุสิทธิบัตรอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นความร่วมมือในตลอดระยะเวลาเกือบ 2 ปีที่เราพัฒนามา น่าจะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับที่ผลิตภัณฑ์สารเสริมอาหารเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นโดยคนไทย แล้วก็ผลิตในประเทศไทย 100% ครับใน step ถัดไปถ้าผลิตภัณฑ์ได้รับการตอบรับก็คือการ upscale ไปสู่ภาคอุตสาหกรรมที่ขยายเติบโตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์หรือว่าการที่ทำสารสกัดตัวนี้นะครับรวมไปถึงการลงทุนวิจัยด้านอื่นๆต่อไปครับ
เอาละครับ วันนี้ประเด็นที่ต้องติดตาม แผ่นดินไหว ระดับ10 ริกเตอร์ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ที่ จะมีอะไรต่อมาก็ต้องรอติดตามแต่เดี๋ยวรอบ 11 โมงเราเจอกันอีกรอบหนึ่งวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ